สวัสดีนะคะ YouTube นะคะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ ทานข้าวกันนะคะ <laughs> ตะกี้ออกไปถ่ายวิดีโอกันมากับป๊า โอ้ยฝนลงเม็ด โอ้ยไม่เอาดีกว่า ที่สวนสุขภาพอะโอ้ยเสียความรู้สึกพี่พลอยว่าจะไปถ่ายอะบรรยากาศทะเลนาเกลือมาให้ดูนะคะฝนลงเม็ดแล้วอย่างหนึ่งเขาทำก่อสร้างก็ไม่ให้เราเข้าไปเลยอะแล้วพี่พลอยก็ได้ถ่ายข้างนอกอยู่นิดเดียว ก็เลยโอ๊ยไม่เอาดีกว่าทีแรกว่าจะหาซื้อเสื่อซื้ออะไรไป นั่งทานอะไรกันอย่างนี้ไงโอ๊ยไม่เอาดีกว่า ก็เลยซื้อมาทานที่บ้านดีกว่าดีที่สุดเนี่ยฝนลงเม็ดอยู่เลยนะเนี่ยเพื่อนๆนะคะ อันนี้ป้าก็ทานข้าวผัดกุ้งของเขานะคะ
ใช่ใส่มา
ข้าวผัดกุ้งของป้าเขานะคะชอบป้าชอบทานข้าวผัดกุ้งไม่รู้เป็นอะไรข้าวผัดกุ้งค่ะ แกก็ซื้อกุ้งของแกมาเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกที่ตลาดลานโพนั่นแหละที่ก็ซื้อไปทานกันปลาหมึกย่างนะคะแกก็ซื้อของแกมานะคะ แล้วของพี่พลอยทานข้าวเหนียวมะม่วงนะคะวันนี้นะคะวันนี้ทานข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้อยากทานข้าวเหนียวมะม่วงนะคะวันนี้เดี๋ยวพี่พลอยจะปอกเอง ค่ะอยากทานข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้ แล้วก็ขนมโคกนะคะขนมโคกโบราณนะคะเพื่อนๆนะคะขนมโคกนะคะเขาเรียกเขาบอกเขามันจะใช่ขนมโคกโบราณหรือมันก็น่าจะใช่แต่มันเป็นข้าวโพดเนาะ ค่ะก็ป้าก็อยากทานแบบนี้แล้วขนมวันนี้ขนมของโปรดป้าเขา ขนมรังผึ้งไหมใช่ไหม น่าจะใช่นะไม่รู้อ่ะเขาเรียกอะไรขนมอะไรไม่รู้แต่ชอบขนมแบบเนี้ย เอาก็เลยซื้อมาทานที่บ้านดีกว่ามานั่งทานที่บ้านดีที่สุดเนาะ นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวพี่พลอยจะ ปอกมะม่วงที่แรกเขาจะปอกให้พี่พลอยพี่พลอยบอกไม่ต้องค่ะเดี๋ยวพี่พลอยปอกเอง
Oui. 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 Oui, oui.
เดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ โอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย <laughs> กะว่าจะไปหาที่นั่งแล้วก็ไปหาซื้ออะไรไปทานอะไรอย่างเงี้ยว่าจะไปนั่งไลฟ์สดด้วยไงคิดอย่างนี้ไงที่ไหนได้อะฝนลงเม็ดโอ้ยไปที่ไหนลงเม็ดทุกทีเลยนาเกลือเนี่ย ตลาดลานโพโอ้โหคนเยอะมากเลยนะแบบรถโอ้โหรถติดอ่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยเนาะรถก็เลยติดพี่พลอยว่านะ แล้วทีนี้เขาไปซื้อของทะเลกันพี่พลอยเห็นน่ะซื้อไปของทะเลแล้วเขาก็พอบางคนก็ไปจอดคนขับยังหาที่จอดไม่ได้เลยคนที่ว่าไปกับรถน่ะเดินหาที่นั่งกันแล้ว <laughs> คนเยอะค่ะวันนี้คนเยอะนะคะเพราะว่ามันอยู่เสาร์อาทิตย์ด้วยเนาะอะไรประมาณนี้ ปกติแล้วพี่พลอยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คนเยอะๆแต่ลืมไปว่าวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยนึกอยากจะไปถ่ายหาถ่ายคลิปกันอะไรประมาณนี้ แต่วันนี้พี่พลอยอยากทานมะม่วงมากกว่าข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> นานๆทีเนาะอะไรประมาณนี้ เยอะเลย เนี่ยอาหารพี่พลอยนะคะเนี่ยถึงเย็นเลยนะคะเนี่ยประหยัดไหม <laughs> ถึงเย็นเลยนะคะเนี่ย
Fish.
เอาให้หมดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยเหลือก็ค่อยว่ากันตอนเย็น เดี๋ยวพอปอกแล้วมันก็ไม่สวยเนาะ เออพอไว้แล้วพอเราปอกแล้วเอาไว้มันก็ไม่สวย ไม่เป็นไร ป้าก็ชอบกินข้าวผัดกุ้งก็ชอบจังเลย กินข้าวผัดกุ้งไม่รู้อะไรไม่รู้ พอดีแกเห็นน่ากินแกบอกว่าเอาเลย <laughs> เขาก็ทำแบบว่าเผื่อบางทีแบบว่านักท่องเที่ยวมานั่งเนาะนักท่องเที่ยวก็มานั่งกันแล้วเขาก็จะ ใส่กล่องแบบนี้แล้วก็มีช้อนให้ พี่พลอยว่าคุ้มนะ มะม่วงลูกนึงข้าวเหนียวด้วย คุ้มเลยอ่ะพี่พลอยว่าว้าย ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ อยากกินอีกแล้ว <laughs> ไหน pepper pepper pepper
Pepper for you.
ค่ะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะคะโอเคโอเค วันนี้เดี๋ยวก็ไปทานข้าวกับพี่พลอยนะคะ กับปานะคะ <laughs> ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวพี่พลอยก็จะทานข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหจานใหญ่มากเลยนะเนี่ย จานใหญ่มากเลยนะคะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยนะคะ <laughs> แต่ว่าทานไม่หมดเราจะเอาเก็บไปทานเย็นด้วยนะคะเพื่อนๆมีกะทิด้วยอะไรด้วยโอ้ย อ้วนไหมเนี่ย แต่ว่านานๆทานทีเนาะไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าพี่พลอยก็ไม่ได้ทานบ่อยนะ ป้าก็ชอบ ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยขอทานก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย